สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะพาไปชมรถเข้าใหม่ประจำวันของเอกออโต้คาร์กันนะคะ คลิปนี้นะคะเมย์จะพาไปชมรถ SUZUKI SWIFT 1.2 GL ABS Airbag เกียร์ธรรมดาปี 2016 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยนะคะ มาพบกับรถเก๋งทรงแฮชแบ็ก SUZUKI SWIFT สีขาวสวยๆ คันนี้กันเลยค่ะกระจังหน้าโลโก้โครเมียม ไฟส่องสว่างคู่หน้าสว่างสว่างใสๆ คันนี้แถมแม็กใหม่ยางใหม่ด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้ยาวๆทั้ง 4 เส้น ไฟเลี้ยวติดข้างตัวรถ มือดึงจับระบบสัมผัส ด้านท้ายสวยหรู ไฟท้ายสว่างสว่างสวยๆ ภายในห้องสัมภาระกว้างขวาง บรรจุของได้เยอะ ด้านในเบาะผ้าสีดำใหม่ๆสะอาดสะอาด ทรงสปอร์ต โอบรับสรีระได้เป็นอย่างดี พวงมาลัยพาวเวอร์ เครื่องเล่น DVD CD MP3 เกียร์แมนนวล รองรับระบบไฟฟ้ารอบคัน เครื่องยนต์ 1,200 ซีซี สภาพใหม่ๆเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมใดๆแน่นอนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ รถสวยถูกใจใช่ไหมคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจของเราได้เลยนะคะ ที่เอกออโต้คาร์พัฒนานิคมลพบุรี และเพจเอกออโต้คาร์สระบุรีนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเอกออโต้คาร์รถมือสองกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไม่ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ